สวัสดีค่ะ เจอกันครัวคุณภีมวันนี้นะคะ เย็นวันอะไรอีกวะลืมวันลืมคืนนี้ดีชีวิตนี้ วันพุธนะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกิน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ จะไม่ล้นกระทะอีกแล้วนะคะ ไก่นะคะ แล้วก็หน่อไม้ดองนะคะ ก็จะทำแกงเผ็ดนะคะ ใส่กะทิด้วยเปื่อยๆค่ะ แค่นี้แหละ ไม่มีมะขงไม่มีมะเขืออะไรแค่ แค่นี้เข้าใจไหม ดูซิมันจะออกมาเป็นยังไงช่วงเราน้ำมันเดือดนะคะ เราก็ใส่พริกลงไปให้หมดเลยนะคะ เราต้องการความแซ่บนะคะ คิดอะไรไม่ออกก็บอกแกงแดง หมดเลยค่ะ ต้องการความแซ่บนะคะ แกงไปเรื่อย แกงเรื่อยเปื่อยนะคะวันนี้ <laughs> แกงไปเรื่อย แกงไปเรื่อย แกงไปเรื่อยนะเจ้าวันนี้ข้าเจ้าเป็นสาวเมืองน่านเห็นไหมล่ะ ต้องเก่งทุกอย่างนะคะ เราก็ผัดมันไปนะคะ เดี๋ยวเจอกัน ค่ะต่อไปนะคะ มันหอมแล้วนะคะ จินตนาการนะคะ ว่ามีกลิ่นหอมนะคะ ปิด นี่ค่ะ เราก็ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ พี่เพียงใส่กะทิที่หลังนะคะ สูตรใครก็สูตรมัน เพราะฉันลืมใส่กะทิลงไป ไม่เป็นไร <laughs> เดี๋ยวมันก็แตกมันได้นะคะ ช่วงนี้หัวสมองเบลอๆนะคะ เอาไก่ไปผัดอย่างนี้นะคะ โอเคนะคะ แน่นกระทะมาก งานน้ำมันค่ะ <laughs> ค่ะต่อไปนะคะ โอ๊ยเปิดกะทิ เปิดกะทิผิดด้านค่ะ ถ้าใครสอนนะ KAREN PEEM เออ นี่ค่ะ กระป๋องอย่าทิ้งนะคะ เพราะเดี๋ยวเราต้องเอาไปล้างน้ำนะคะ นี่ค่ะ หรือมันจะอร่อยก็ตอนนี้ค่ะ ใส่หน่อไม้ลงไปนี่แหละค่ะ มันก็จะเปรี้ยวๆนะคะ ตอนนี้เราก็ผัดไปนะคะ เห็นไหมอย่างเงี้ย ให้มันแตกกะทินะคะ น้ำมันแตกนะคะ อย่าให้แตกลายงาแค่นั้น <laughs> โอเคค่ะ เจอกันเจ้า น้ำปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดใช่ไหมคะ นี่นะค่ะน้ำก็ใส่ลงไปเลยนะจ๊ะ นี่ค่ะ จบข่าวนะคะ อีกสักนิดหนึ่งแล้วกันค่ะ ให้มันท่วมนิดนึงนะคะ ทุกคุณค่าในนี้นะคะ แล้วเราก็ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมจริงๆ รอให้มันเดือดนะคะ ตอนนี้เราก็ต้องคนมันนะคะ อือหือไก่อะ ถ้าไก่เป็นตัวทั้งตัวนี่คงจะแซ่บไม่ลืมบ้านเลขที่นะคะพี่ไม่ได้ใส่น้ำตานีนะคะ อือหือ แล้วก็ผงวิเศษตาโลชูชีพ จบ รอมันเดือดนะคะวันนี้เราจะมา ผัดฟักนะคะแล้วก็มะนอยข้องนะเจ้าแล้วก็อย่างกับหูนี่นะป้ากันของเหลือจากวันนั้น ใส่ไข่เจ้าถ้ามันเริ่มเดือดแล้วใช่ไหมคะเราก็ใส่หน่อไม้ดองนะคะลงไปเลยค่ะ พี่จะใส่เยอะนะคะพี่พิมพ์ชอบหน่อไม้ดองค่ะชอบเลยเปรี้ยวๆสาบสาง <laughs> เออนั่นบอย บุยอีน่ะภาษาเหนือเป็นห้องบุยอีน่ะเจ้าป้ากัน นี่ค่ะก็แกงเผ็ดนะคะ หน่อไม้ดองนะคะ อืมอะไรระเบิดในไมโครเวฟซะอย่างนั้นนะ อืมค่ะอุ่นมันไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปเราก็จะมาดูผัดมะนอยข้องนะคะเราไม่เอาฟักทองแล้วนะคะเราแค่นี้พอค่ะง่ายๆนะคะมันเยอะแล้วค่ะ เข้าใจว่ามันจะยุบเป๋ลงไปนะคะนี่ค่ะเครื่องปรุงก็ตามนี้เลยนะจ๊ะผัดมะนอยข้องแอนมาบวบค่ะเหมือนเดิมค่ะ กระเทียมนะคะเดือดไม่เดือดเรามารุ้นกันนะคะ อิ้ว ผัดกระเทียมให้หอมนะคะกระเทยต้องหอมนะคะกระเทียมก็ต้องหอมนะคะ โอเคจ้ะอันนี้ก็เดือดปุ๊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 ดนะคะเราเปลี่ยนฝั่งเตาตะกี้มันไม่ใช่ร้อนนะจ๊ะแล้วเจอกันนะจ๊ะ เตยหอมได้ที่แล้วนะคะเอาไข่ออกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเทมะน้อยข้องลงไปเลยนะเจ้าใช่ไหมพี่พิมพ์เรียกถูกเนาะมะน้อยข้อง อือหือ ฉ่ามันไปนะคะน้ำมันนีนิดหน่อยนะคะ ความหอมก็จะมาเยือนนะคะ ซีอิ๊วขาวที่เป็นเห็ดหอม กรุบกริบ น้ำปลากรุบก่อยนะคะตรงนี้ ผัดไปก่อนค่ะอย่าเพิ่งซีเรียสกับมันนะคะ ไข่ไว้ที่หลังนะคะนี่ค่ะ อือหือ เดี๋ยวเรา น้ำจากผักมันก็จะค่อยๆร้นออกมา ค่ะต่อไปนะคะเราก็ตอกไข่ใส่ตรงขอบไว้นะคะ นี่ค่ะสองฟองค่ะ ทุกคนถามว่าพิมกินไข่เป็ดเหรอคะไม่ใช่ค่ะมันเป็นไข่ไก่นี่แหละค่ะไปฟอกขาวอะค่ะฟอกเปลือกให้มันขาวนะคะตรงนี้ อือหือรู้เรื่องนะคะไม่ใช่ไข่เป็ดนะคะ อือหือเฮ้จ้าเดี๋ยวเจอกัน ไม่ยากง่ายๆ ค่ะต่อไปเราก็กลับไข่เลยนะคะฮะเห็นไหม ง่ายๆนะคะ อาจจะติดก้นกระทะบ้างนิดหน่อยแต่อย่าไปซีเรียสกับมันล้างได้ โอเคค่ะเจอกัน ผัดไม่ยากค่ะนี่ค่ะผัดมาน้อยบวบเจ้า อันนี้ผัดง่ายนะแต่อีเนี่ยผัดยากค่ะ นี่ค่ะแกง เผ็ดหน่อไม้ดองว่ากันไป นี่เป็นแกงฮังเลนีนะคะอือฮึ โอเคค่ะมื้อนี้ง่ายๆ ค่ะต่อไปค่ะมาชิมกันเลยค่ะแบบเร่งด่วนนะคะวันนี้ แกงเผ็ดนะคะ หน่อไม้ดองนะคะ อือหือ ขอชิมกันค่ะ อืม good
Which one?
this อืม
Can I have some?
yes close นะ โอเค ต่อไปผัดมาน้อยข้องเจ้า ใส่ไข่ง่ายๆค่ะ อืม แกงเผ็ด อืม หน่อไม้
Mm. Rice is hot.
Spicy
No, rice is hot.
ตูไปกินข้าวกันค่ะ Love you guys.